นั่งทำงานอ่านหนังสือในที่มืดมองไม่ค่อยเห็นเลย นี่โคมไฟตั้งโต๊ะหัวคู่เปลี่ยนสีได้ทั้งหมดสามสีเลยนะครับปรับลดแสงสว่างได้ด้วยแปดบล็อกกันเลยนะครับ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีโคมไฟตั้งพื้นแบบสองหัวพร้อมขาตั้งปลั๊กไฟที่หนีบกับขอบโต๊ะและคู่มือการใช้งานเดี๋ยวขามันหนีบที่ขอบโต๊ะก่อนเลยนะครับ เสียบขาตั้งโคมไฟลงไปนะครับ กางออกนะ ปรับระดับให้เรียบร้อยกางโคมไฟออกแล้วก็บิดล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะกดที่สวิตช์เพื่อเปิดไฟนะ โอเคโอ้แสงสีขาวนะครับลองกดเปลี่ยนสี อันนี้เป็นสี warm ดูสบายตามากยิ่งขึ้นกดไปอีกทีนึงเป็นแสงสี warm white ออกสีเหลืองนุ่มสบายตาเลยปรับลดความสว่างของแสงได้นะครับกดที่รูปลบ จะเป็นการลดแสงสว่างกดที่รูปบวกจะเป็นการเพิ่มแสงสว่างนะครับโคมไฟสามารถบิดเปลี่ยนมุมได้นะเอาหงายขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะบิดไปทางนู้นก็ได้นะครับข้างหลังหรือจะกางขึ้นอีกก็ได้นะครับกดลงอีกก็ได้นะเวลาอ่านหนังสือทำการบ้านจะได้เห็นชัดๆปรับให้สูงแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะปรับเข้าหากันก็ได้นะครับ เลือกปรับมุมได้หลายรูปแบบเลยนะแถมสวยอีกต่างหากนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถนั่งทำงานอ่านหนังสือทำการบ้านโดยที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยโคมไฟตั้งโต๊ะอันนี้นะครับพอมาอยู่คู่กับโต๊ะทำงานสวยมากเลยนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยถ้าใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม